เดี๋ยววันนี้จะเปิดกิจกรรมก่อน 3,000 ไม่น่านานหรอก มา ลุย เราแลกไงวะ อ๋อ นี่ ตอนนี้เราจะได้เหรียญมาทั้งหมด เท่าไหร่วะ 350 นะครับ เสียไปประมาณ 2,000 บาท ได้มา 350 เหรียญนะ ก็เยอะอยู่ได้โบนัสมา 150 ป่ะ ประมาณ อันนี้แลกไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะซื้อนี่ให้หมดเลย ลองเนี่ย 90M ชิวๆ 10 บาทมั้ง เอ้ย กี่บาทวะ เออ 10 9 บาท 9 บาทได้ 90M <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มา เราเปิดรวดเร็วหน่อยก็คือทีละ 20 อ่ะ แต่ทีละ 10 ก่อน จะได้ไม่มีเศษ โอ้โห 500M 600M ว่ะ เฮ้ย เงินในเกมว่ะ ไม่แย่เนี่ย พี่เปิดมาได้ 500M คือของแรอยู่เนี่ย เออ ไปทีละ 20 ละทีนี้ เพื่อความรวดเร็วโรนัลโญ่เอาหน่อยเว้ย ไอ้ยัง นี่อ่ะ 300M เป็น 500M ครับ โอ้โห แต่เมื่อกี้คุ้มกว่า โอ้โห แต่ได้มา 1,400 point นะ อองลีกับสลาตัน อองลีครับ อองลี ไปเรารีบหน่อยวันนี้ เฮงๆหน่อย เออ 600M 800M มา เงินในเกมก็ได้ ไม่ขออะไรเยอะ แต่ถ้าตำนานนี่จะดีมาก ตัวอะไรยืนคู่ CR7 LH บวก3จัดไปที่ R9 ครับ โดอ้วน ฮึบ 1,000 point เฮ้ย น้อยไป
Nope.
น้อยไป 300M เอง มีบางปีบูทเพิ่มให้ 10% โห แต่มันปีเก่าอ่ะ เขาเหมือนอยากให้กระตุ้นตลาดหน่อย เออ บวก5 LH ดีใจไปก่อนกู ถือว่าเป็นของแรอันดับที่3 <laughs> ไป โอ้โห 800 point ได้น้อยมากเลยอ่ะ โบนัส point อ่ะ ตำนาน ตำนาน โห 300M ตำนาน ตำนานออกหน่อย โห 600 point เดี๋ยวครั้งสุดท้ายกูไปกดในเกมละ อุ้ย มันน้อยมากเลย ปกติได้รอบละ 1,400 นี่ดู 1,400 เน้นๆ โอ้โห 800 เฮ้ย มันอะไรวะ มันน้อยมากเลยวะ rate ตอนนี้ 20,000 point ว่ะ เชี่ยผมอยากสมมติ 5 บวกที่มีเป็น 8 หูเกือบได้ไอคอนใบหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องมีเติมเพิ่มกันหน่อยละ ดูจากทรงละ ขาดนิดหน่อยเองว่ะ เดี๋ยวไปซื้อของในกิจกรรมใน shop ก่อนก็คืออันนี้ 9 บาทนะครับ จัดไปก่อนเลยสำหรับนี่ 9 บาท 90M ปั๊บ จำกัดแค่ 1 รอบนะครับ แล้วก็นี่ SVP ครับ 100 บาท 100 บาท เอาไปเลย 30 วัน โคตรคุ้ม ซื้อเลย ดองไว้ SVP ไม่งั้นกูเติมตลอด อันนี้ซื้อกล่องฟรี ที่มันแจกในกิจกรรมสายฟรีอ่ะ ก็ถ้าเกิดเราเติมเท่าหน่อย มันซื้อได้อันเดียวคนละอัน โอเค ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมวันนี้เราเหลืออีกประมาณ 800 บาทนะครับ เดี๋ยวกูเติมกิจกรรมต่อ เดี๋ยวดูเงินในเกมก่อนครับ เมื่อกี้เติมไปประมาณ 2,000 กิจกรรม ประมาณ 8,000 M 2,000 นิดๆเงินในเกมนะ เฮ้ยได้อยู่ก็ไม่แย่เนี่ย เดี๋ยวเราต้องเติมเพิ่มว่ะผมอยาก ไอ้นี่ว่ะ ผมอยากได้ฮอตบวก6ว่ะหรือผมแลกลิเวอร์พูลมาเลยดีวะได้ลิเวอร์พูลแล้วยัดเพิ่มเผลอๆได้ลิเวอร์พูลอีกใบนะได้3ตั๋วใช่ปะก็เป็น5ตั๋วอีกนิดเดียวผมได้ไอคอนเลยนะเว้ยยัดก่อนดิ ยัดก่อนอีกนิดเดียวผมได้ไอคอนแล้วอะ มาเดี๋ยวเรา10ก่อน โอ้โห800เอ้ยมาเดี๋ยวเราแลกนี้เลย5ตั๋ว มาบวก6ปีฮอตดีกว่าวันนี้ลองเชื่อแม่งถูกกว่าไอคอนเอ้ยถูกกว่าตำนานริเวอร์วะ
Nope.
ไม่เป็นไรถือว่าวัดใจสักรอบหนึ่งเรามีตั๋วไอคอน8ใบแล้วตอนนี้ขาดอีกแค่2ว่ะ ยากอยู่เติมขาดนิดเดียวเองเว้ย เดี๋ยวนะ เงินในเกมบวก600 point มันขึ้นง่ายไปช่วงแรก 1,000เอ้ย 400 M เคอยู่ปิด สวัสดีกิวด้วยครับ1,600ว่ะ เรามี3-4,000ไอ้นี่ละ ขาดอีก2ตั๋วเองอ่ะก็คือเนี่ย10,000 point เองขาด 6,000 point ไม่ไหวละ อยากเปิดตำนานสักใบวันนี้ไหนๆก็เติมไป 3,000 ถ้า 4,000 ได้ตำนานสักใบก็โอเค ขุด ต้องได้ว่ะวันนี้ สำหรับ นี่กูแลก100เหรียญนะครับมับเขาให้1,000จุกนะนี่คือจุกมากส่งดาวเยียวยาได้ <laughs> จุกมาก เร็วๆขอพอยเยอะๆขอถึง10,000อ่ะถึงมั้วะจะเอาไอ้นี่เว้ยตำนาน มาทีละ25รอบ มับ เอ้ย เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยอย่าลดเอ้ย9หู 1,000 M ว่ะอันนี้คือชุดนี้ได้ 1,000 M มึงอย่าลดลงสิทีละ 1,500 สิกำลังสวย 1,000 เดียวแล้วเอาเริ่มลดละ1,200อุ้ยพันโอ้โหดูเงินในแก้ว นี่ต้องงี้ดิเหมือนตอนนั้นที่เราเปิด 1,000 M บวกอีก 600 M บวกอีก100เป็น 1,700 เย็ดเค บอกเลยว่า โคตรเยอะมาเราน่าจะได้ตำนานใบหนึ่งพอดี แต่นิดเดียวก็จะได้ลิเวอร์พูลนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราบีบวก5แทน มา หมดตูดกิจกรรมนี้พอกันทีกูพัก มารับของก่อน เดี๋ยวเรามีต่อเนื่องจากเปิดการ์ดนี่เรามีตีบวกอีกนะภารกิจเรายาวมากวันนี้บวก7สลาตันนะครับไม่ง่าย600 300 300 700 1000โอ้โห ในเกมกูมาละ รวมกับแพ็คนักเตะวันนี้ ไอคอนใบหนึ่งถือว่าครบเครื่องอยู่วันนี้ถือว่าเรามาแบบครบเครื่อง เดี๋ยวหาการ์ดที่มันน่าลุ้นน่าลองก่อนแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวเรานี่ก่อนกล่องก่อนอยู่ไหนวะแน่คนดูอยากดู บวก8มาให้กูสักใบ ไปเว้ย บวก8ใบเดียวคือคุ้มอย่าสิ อย่า เดี๋ยวมึงนิ่งเกินละเฮ้ยหยุดได้ไหมอะเอาเชี่ยละหยุดไม่ได้ด้วยแม่งไปเลยไม่มีหยุด กด spacebar คือข้ามไม่มีหยุดโอ้ แตก ครบ โอ้ เศร้าอ่ะ <laughs> หมดแล้วแค่10 กล่องกูซื้อมา ในวันไปไหนที่สุดเหรอ เอา TS ก่อนแล้วกันตอนนี้ยังมั่นใจ TOTS มากกว่าวะ ต่อมา นี่เลย2ใบเลย ไปฮะ2ใบแต่ถ้าเอาให้ดีเนี่ยเอาโดมาเลยเอาปานได้มา รวยๆเลย วารานก็ได้ โอ้โหมึงเอ้ยใครเนี่ย
Nope.
บาร์คลี่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ที่ปักหมุดไว้คือเอาเขาส่งดาว 9,999 ดวงครับก็เลยปักหมุดจนกว่าจะมี คนมาแซงถึงจะปักใหม่ คือใครมากสุดประจำวันก็ปักไว้ มาฮะ เฮ้ย อุ๊บ ไม่ใช่อาซาเหรอไม่มีเหรอโอ้500เปิดเสร็จผมไปนอนพรุ่งนี้ไปเรียนเช้าได้ ฮึบ ชิลูโอ้โหเข้มมาเลย ใครวะน่ะบราซิลกองหลังนึกไม่ออกเลย100M เครียดเลย โดอ้วนคือจบโดผอมคือจบทุกอย่างโคตรคุ้ม ไม่ต้องเปิดตำนานก็คุ้มเนมา20เอ้ย LH บวก5กับโยนครับเอาโยนครับแล้วกัน นี่เดี๋ยวโชว์กัน 10,000M กูไม่น่าเก็บไว้ โอ้ยแต่พลัง106เนี่ยมัน 3,000 มันก็โอเคอยู่ เก็บมึงไว้ทำไมวะน่ะ โชว์ความคุ้มให้เขาเห็นไป ว่า โกไม่มีจริงการเปิดของเราเนี่ยไม่มีทางได้โกอีกต่อไปละ ซีดานไอคอนกับฮิโก้ซันเชสตัวไหนดีเพราะอะไรซีดานครับซีดาน2เท้านะแล้วก็ จ่ายบอลอะไรน่าจะดีกว่าแหละคือฮิโก้ซันเชสมันจะออกแนวหน้าเป้ามากกว่าคือถ้าเอาไปเล่นอ่ะคือถ้ากลางลุกยังไงก็ซีดานครับได้เปรียบกว่าเยอะพี่เปิดไม่เคยได้ตัวดีเอ้า ล่าสุดพี่เปิดได้เอสเซียงเองไปไหนกันมา พี่เปิดได้เอสเซียงนะเว้ยเองไม่อยู่ไงเองแล้วก็เองมาเหมารวมอย่างนี้พี่ stream เปิดให้ดูเอสเซียงตัว 30,000 25,000 เองรอดูตัวนี้แค่นั้น <laughs> เองรอดูเลย จับตาดูดีๆเลยนะใช่ไหมซีแมน3ตัวใช่เหรออย่าพิมพ์อย่ามาพิมพ์ซีแมนในนี้ไม่เอาเสียว ลองเรียกก่อนวะดร็อกบาร์ คำเดียวจบ ฮึบ ครั้งแรกในชีวิตของกูตัวนี้ <laughs> โอ้ไม่เคยเปิดได้เลยแม่งมึงมาทำไมอ่ะพี่ แพงกว่าซีแวนไม่เท่าไหร่เองเซ็งวะ เซ็ง โอ้ PUBG ไปเล่นเพลินเพลินเกิน ขอแพงกว่าตำนานอะเชื่อตำนาน 3,700 เมื่อกี้ ลมแทบจับ กดเลยเลขหนึ่งไม่มีโกแล้วเบอร์หนึ่งคือโนหนึ่งอองลี ฮึบ รองเท้ามึงโอ้ โอ้
Nope.
โอ้โหพอกันกับตำนานเลย เครียดกว่าเดิมถือว่า วันนี้ดวงเรามันต้องตีบวกว่ะดวงเรามันไม่ใช่เปิดการ์ด